โอ๊ย เอาไงดีเนี่ย ราคาต่างกันเยอะเหลือเกิน คนหนึ่งทำเป็นแสน อีกคนทำไม่ถึงหมื่น
นั่นสิห่างกันเยอะนะ
เอาจริงๆนะแก ฉันก็ไม่อยากจะทำแพงเกินไปอ่ะ ไปทำหมอคนเดียวกันกับเจนก็ดีนะ ราคาถูก คนทำก็เยอะ บางทีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ปริมาณเยอะๆไง ก็เลยทำราคาที่ต่ำกว่าคนอื่นๆเขา น่าสนใจนะเนี่ย
ก็มีเหตุผล
งั้นฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะทำหมอคนเดียวกันกับเจน ถูกและดีสบายกระเป๋า พิมพี่ ใจหนึ่งอะฉันก็อยากจะไปทำช่วงปิดเทอมเหมือนกันน่ะ ก็จริงอย่างที่สองคนนั้นบอกนะ ว่าจะได้มีเวลาพักฟื้น เปิดเทอมมาจะได้สวยๆ เปลี่ยนลุคอะไรประมาณเนี้ย
มันก็จริง แต่เธอจะไม่เห็นความต่างของสองคนนั้นนะ เธออยากรู้ไม่ใช่หรอ ว่าทำแพงกับถูกอ่ะ มันต่างกันแค่ไหน
ก็จริง งั้นรอก่อนดีกว่าเนาะ เมื่อถึงช่วงปิดเทอม ดาวกับเจนต่างก็ไปทำศัลยกรรมจมูกกับหมอที่ตนเองนัดไว้ ซึ่งการผ่าตัดก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนอินดี้นั้นก็รอดูจมูกของเพื่อนๆ และแล้ววันเปิดเรียนก็มาถึง อินดี้รีบไปมหาลัยเพื่อไปเจอดาวกับเจน โห ดาว จมูกสวยมาก ทำมาแล้วดูหน้าเธอคมชัดโดดเด่นสุดๆเลยอะ เป็นธรรมชาติมากๆเลย ไม่โด่งสูงจนเกินไป ดูรวมๆแล้วไม่เหมือนคนทำจมูกเลย มันเหมือนคนสวยจมูกธรรมชาติน่ะ แบบบอกไม่ถูก
พูดจริงเหรอ คงไม่พูดอวยกันเองหรอกนะ
จริงสิ สวยจริงๆนะ
นี่ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะ ยังบวมอยู่บ้าง หมอบอกสัก3 เดือนนะจ๊ะ กว่าจะเข้าที่แล้วดูเป็นธรรมชาติกว่านี้
แล้วเธอเจ็บมากไหม
พอยาชาหมดฤทธิ์ก็เจ็บอยู่นะ แต่หมอมีเทคนิคการผ่าตัดที่ดีเลยฟื้นตัวเร็วนะจ๊ะ นี่เธอรอดูของเจนสิ อาทิตย์แรกที่เจนทำนะ เจนก็ส่งรูปมาให้ดู สวยเหมือนกัน
นี่พวกเธอรู้เรื่องกันหรือยัง เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่เจนไปทำจมูกมานั่นแหละ ตอนนี้นะจมูกเน่าต้องผ่าตัด คาดว่าน่าจะรักษาตัวนานเลย เมื่อเช้านี้แม่เจนเพิ่งมาทำเรื่องพักการเรียนให้เจนอยู่
เฮ้ย ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เจนยังส่งรูปตอนอาทิตย์แรกที่ทำมาให้ดูอยู่เลยนะ เป็นไปได้ยังไงอะ
ก็อาทิตย์แรกไม่เป็นไรมากไง แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีเลือดออก แล้วเจนก็หายใจไม่ออก คาดว่าน่าจะแพ้ซิลิโคนน่ะ
โห น่าสงสารจังเลย แล้วคลินิกรับผิดชอบอะไรบ้างไหม
เนี่ย ถ้าฟังแล้วจะอึ้ง คลินิกโดนตำรวจจับแล้วจ้า เพราะหมอที่ทำให้เจนน่ะเป็นหมอเถื่อน มีเจ้าทุกข์ไปร้องเรียนเพียบ แบบว่าทำจมูกเน่ามาหลายรายแล้วอะ
อ้าว แต่ในรีวิวมีแต่ดีๆไม่ใช่หรอ
อันนั้นน่ะหน้าม้าล้วนๆ สงสารเจนจังเลยเนาะ ใครๆก็อยากจะให้ตัวเองสวยขึ้น แต่ด้านมาเป็นแบบนี้ นี่แหละถึงได้เป็นเหตุผลที่ฉันยอมจ่ายแพงเพื่อแลกกับความปลอดภัยนะเธอ
เออ อินดี้ เธอก็จะไปทำที่เดียวกันกับเจนไม่ใช่หรอ
นี่ ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะเป็นแบบนี้ เกือบไปแล้วเชียว
แกต้องขอบคุณเพื่อนที่แสนดีแบบฉัน เพราะฉันเป็นคนบอกให้แกรอดูก่อน มิเช่นนั้นน่ะ แกก็จะไปทำพร้อมกับเจน แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกัน
ได้ทีทวงบุญคุณเลยนะ